สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สิบแปด เดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็กระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะคะ เปิดเผยว่ายอดค้าปลีกนะคะ หรือว่าตัวเลข Retail Sale นะคะ ก็เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤศจิกายนเมื่อเทียบรายเดือนนะคะ ก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้เนาะ ส่วนเมื่อเทียบรายปีนะคะ ยอดค้าปลีกเนี่ยก็พุ่งขึ้นถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ข้อมูลดังกล่าวนะคะ แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังคงแข็งแกร่ง แล้วก็ส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยระมัดระวังการซื้อขายก่อนการประชุมเฟดนะคะ โดยนักลงทุนมองว่าเฟดอาจจะชะลอการผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินท่ามกลางสัญญาณบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะอีกทั้งกังวลว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทรัมป์นะคะอาจจะส่งผลให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนทองคำนะคะ ทองคำก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ โดยตลาดเนี่ยก็ถูกกดดันจากการแข่งขันของสกุลเงินดอลลาร์แล้วก็การพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะคะ แต่ว่านักลงทุนเนี่ยวันนี้นะคะเขาก็จะจับตามองผลของการประชุมของธนาคารสหรัฐนะคะ หรือว่าเฟดนะคะ ก็โดยเครื่องมือ Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group นะคะ บ่งชี้ว่านักลงทุนเนี่ยให้น้ำหนักมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้า สู่ระดับ สี่จุดสองห้า จนถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งนี้นะคะ ซึ่งการประชุมนะคะที่มิวพูดนะคะ ก็คือจะประชุมคืนนี้ตอนตีสองนะคะ ก็ มันคาบเกี่ยวระหว่างวันพุธถึงวันพฤหัสนะ ก็ตีสองเนี่ยเขาก็จะประชุมอ่า FOMC กันนะคะ ส่วนตีสองครึ่งนะคะ ก็จะมีการแถลงการนะคะ ก็คาดการณ์ว่าน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ก็ถ้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งดอลลาร์ทองคำนะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวโยงถึงราคาน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็พ่วงโยงกับราคาดอลลาร์นะคะ แล้วก็ทางฝั่งน้ำมันเองนะคะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลขน้ำมันดิบคงคลังนะ หรือว่า Crude Oil Inventory ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านติดตามด้วยนะคะ ส่วนใครที่เทรดเงินปอนด์นะคะ เงินปอนด์นะคะ บ่ายสองโมงวันนี้นะคะ จะมีการประกาศตัวเลข ซี พี ไอ นะคะ year on year นะคะ ซี พี ไอ เนี่ยจะเป็นตัวเลขอ่า เงินเฟ้อทางฝั่งผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านเทคนิคนะคะ อันนี้จะเป็นราคาทองคำเนาะ ทองคำเนี่ยเมื่อวานก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ แนวรับแนวต้านยังคงเดิมนะคะ ต้านแรกนะคะมิจะให้อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบแปด นะคะ ถัดมานะคะก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะลงมากกว่านะ เพราะว่าถ้าใครจำได้ก็คือมีวิเคราะห์ว่าเขาเป็นอ่า pattern double top นะคะ แล้วก็จะมีแนวโน้มลงต่อเนาะ แต่ว่าลงต่อเนี่ยผ่านไม่ผ่านเนี่ยจะมีแนวรับสองแนวนะคะ รับเล็กๆของวันวันนี้จะอยู่ที่ สองพันหกร้อยสามสิบสี่ นะคะ ต่อมาก็คือ สองพันหกร้อยยี่สิบ นะคะ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะมีข่าวตอนตีสองเนาะถ้าเขาทะลุผ่านไปได้นะคะ ก็ sell ตามได้นะคะ หรือว่าจะรอจังหวะสองตอนเขากลับมา test นะคะ แล้วก็ค่อย sell ตามก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าข่าวนะคะออกมา แล้วก็ทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นเนาะจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถบอกได้นะว่าเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วทองจะขึ้นหรือลงนะคะ เพราะว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ไม่ได้ไม่ได้บ่งชี้ถึงขนาดนั้น เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าเฟดมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราต้องมาดู action ของตลาดว่าเขาจะมี action ต่อข่าวนี้ยังไงตอนประมาณตีสองนะคะ ถ้าสมมติว่าตลาดมองว่าทองน่าจะขึ้นแล้วก็ตัวดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลงนะคะ ก็ถ้าผ่านแนวต้านที่ สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด โดยประมาณนะคะ ขึ้นไปได้นะคะ ก็อาจจะขึ้นถึงนะคะ อาจจะขึ้นถึง สองพันเจ็ดร้อยสิบแปด นั่นเองนะคะ ก็ใครเทรดทองคำดอลลาร์นะคะ น้ำมันก็ติดตามด้วยนะคะ ส่วน WTI นะคะ WTI ก็ยังกราฟทรงเดิมนะคะแนวรับแนวต้านก็ยังให้ไว้เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวมีขออนุญาตเคลียร์กราฟนิดนึงนะคะ ค่ะถ้าถ้าเราดูใน time frame day นะคะ ก็คือเขาก็ยังทรงกรอบบนกรอบล่างนะคะ ทรงๆยังไม่ไปไหนนะคะ กรอบบนใหญ่สุดก็คือ เจ็ดสิบเอ็ด จุดสองศูนย์นะคะ ส่วนกรอบล่างจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบหกจุดแปดเก้า นะคะ ก็ถ้าวิ่งชนกรอบบนนะคะ แล้วก็มีแท่งเทียนกลับตัวก็ sell ลงมาตาม ส่วนอ่า ที พี ก็อยู่ข้างล่างนะคะ ส่วนถ้าวิ่งถึงกรอบล่างนะคะ แล้วมีแท่งเขียวกลับตัวนะคะ ก็ buy ตามขึ้นไปได้นะคะ ก็แนะนำเล่นไปในกรอบเป็นไปก่อนนะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ นะคะ หรือว่า Dowjones เนี่ยก็ทำทรงใกล้เคียงกับที่มีวิเคราะห์ไว้แล้วว่าอาจจะลงถึง สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแท่งเทียนกลับตัวของแท่งเขียวแล้วนะคะ เราอาจจะดูแป๊บหนึ่งนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถกลับขึ้นไป test แนวที่เขาเบรกลงมาได้หรือเปล่านะคะ ถ้าสมมติเขา test กลับขึ้นไป test ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีแท่งเทียนกับตัวสีแดงนะคะ เราอาจจะ sell ได้โซนประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะ แล้วก็ ที พี ก็คืออยู่ข้างล่างเลยนะคะ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โดยประมาณนะคะ วันนี้ก็แนะนำให้เล่นตามกรอบไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเขากลับไป test แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปนะคะ ก็อาจจะขึ้นถึงที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเก้า โดยประมาณนะคะ ก็การสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ